สวัสดีครับ ผมนายโทวิช แซ่เตีย วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์วิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เรื่องการบัญชีสำหรับธุรกิจบริการของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ปีการศึกษา สองห้าหกห้า วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียนให้สูงขึ้นกว่าเดิม สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีผลต่อการจัดทำวิจัยนี้ กรอบแนวคิดและตัวแปรการวิจัย ตัวแปรต้น การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ ตัวแปรตาม หนึ่ง ประสิทธิภาพ สอง ผลสัมฤทธิ์ และ สาม ความพึงพอใจของวิจัยตัวนี้ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง สำหรับประชากรจะประกอบไปด้วยนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ที่กำลังศึกษาอยู่ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า จำนวนหนึ่งห้องเรียน กลุ่มตัวอย่างเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ห้องหนึ่ง จำนวน สี่สิบห้า คน โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ผลการวิเคราะห์และตารางที่สำคัญ ตารางที่หนึ่ง วิเคราะห์หาค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง และ อี สอง โดยมีแบบฝึกหัดระหว่างเรียนคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนน ได้คะแนนเฉลี่ย สิบหกจุดสองเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสามสาม และแบบทดสอบหลังเรียน อี สอง คะแนนเต็ม สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสามหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง จากตารางที่หนึ่ง จะพบว่าประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้นั้นเป็นไปตามที่เกณฑ์กำหนดเอาไว้ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน ขอคิดแบบรวมดังนี้ คะแนนแบบฝึกหัดระหว่างเรียน รวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง คะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ และส่วนต่างของคะแนนที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยคิดเป็นลำดับดังนี้ สิบหกจุดสองเจ็ด สี่จุดแปดสอง แปดจุดสามหนึ่ง และ สามจุดสี่เก้า ตามลำดับตาราง ส่วนค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หนึ่งจุดสองแปด ศูนย์จุดเก้าห้า และ หนึ่งจุดหกศูนย์ ตามลำดับตารางที่ได้เห็นบนหน้าจอนี้ และ ที เทส คิดรวมเป็น สิบสี่จุดห้าเก้า โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนนั้นสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ความมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตารางที่สาม ผลการศึกษาความพึงพอใจ ถูกสรุปรวมทั้งหมด สิบ ข้อ ขออนุญาตนำมาจัดเรียงเป็นลำดับความสำคัญในหน้าถัดไปครับ สำหรับตารางที่สามนั้น จะพบว่าระบบความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบเทคนิคจิ๊กซอว์จะอยู่ในภาพรวมในระดับที่มากค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งเจ็ด โดยเรียงลำดับความสำคัญดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด บรรยากาศของการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า ความกระตือรือร้นเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ ศูนย์ การเรียนรู้ช่วยพัฒนาทักษะและสามารถนำไปใช้ได้จริงเฉลี่ยที่ สี่จุดสามแปด ประโยชน์เฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามหก นักศึกษามีความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ การเรียนรู้แบบจิ๊กซอว์ทำให้เรียนได้ง่ายอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นักศึกษามีความสนุกสนานอยู่ที่ สามจุดเก้าสาม ความรู้ที่ได้รับอยู่ที่ สามจุดสี่เจ็ด และมีความกล้าแสดงออกจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง ครับ สรุปผลการวิจัยจะสรุปได้ว่าการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนั้น จะทำให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น มีความสามัคคีกัน และจะทำให้ผลงานที่ได้รับกลับมานั้นมีประสิทธิภาพโดยสังเกตได้จากการทำแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จะพบว่าคะแนนหลังเรียนนั้นสูงขึ้นกว่าคะแนนก่อนเรียนทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาอย่างมีคุณภาพสำหรับข้อเสนอแนะนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสองประเด็นดังนี้ ข้อเสนอแนะที่จะนำผลการวิจัยไปใช้ โดยต้องมีการสอนแบบร่วมมือเทคนิคจิ๊กซอว์ให้เข้ากับบูรณาการวิธีการสอนแบบอื่น สอง ในการจัดการเรียนรู้นั้นควรใช้เวลาให้มากขึ้น เพื่อผู้เรียนจะได้มีโอกาสฝึกทักษะการคิด สำหรับข้อวิจัยในการทำครั้งถัดไปนะครับ จะประกอบไปด้วยการวิจัยและการพัฒนานั้น จะทำให้การร่วมมือแบบเทคนิคจิ๊กซอว์นั้นมีหลากหลายวิธีและต้องเปรียบเทียบความแตกต่างอยู่เป็นประจำ และข้อสองนั้นควรใช้เกมในการจัดการเรียนรู้เช่นคาฮูท สำหรับประมวลผลภาพจะถูกแบ่งออกเป็นหกประเด็นดังนี้ โดยมีหนังสือที่เราใช้เป็นหนังสือเล่มสีชมพูของเครือสสอ มีผู้สอนคอยกำหนดกำหนดชั้นเรียน มีกิจกรรมการเรียน มีการตรวจเช็คคะแนนกิจกรรมหลังการเรียน มีระบบในการให้นักเรียนแข่งขันกันในห้องเรียน แล้วก็มีการตรวจสอบผลของการวิจัยโดยการดูแบบทดสอบนั้น และมีการติดตามผลการจัดการทำงานอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนองานวิจัยและนวัตกรรมสื่อการสอนระดับประเทศครั้งที่ สิบหก ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ในครั้งนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ